สวัสดีครับ บางใหญ่ บางใหญ่ไปข้างหน้าอีกนิดนึงครับถึงแล้วครับถือว่าเขตบางใหญ่แล้วครับ นี่ รีวิวถนนครับ เส้นนี้ก็กาญจนาภิเษกนะครับผม เมื่อก่อนถนนเส้นนี้โล่งนะ กลับจากใต้ มาทางบางแคบางใหญ่ เป็นถนนที่ ขึ้นสู่อีสานขึ้นสายเหนือ แต่ตอนนี้อยู่ในดนบุรีอยู่ครับ ว้าว เราจะหาทางออกข้างดีกว่าเติมน้ำมันดีกว่า คู่กันนั้นบางใหญ่ หาทางออกข้างดีกว่า มองไม่เห็นในกระจกนี้ไม่ดี รู้โผล่มาแล้ว นี่ ไปถนนนครอินทร์กับสะพานพระราม 5ก็ต้องชิดซ้ายครับ บางบัวทองสุพรรณบางปะอินตรงไปครับอยู่ในเขต สวัสดีครับ ฮัลโหล
จากบ้านเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับผม
ได้ยินปะครับ
โอเคครับ
ไอ้ผมเห็นไอ้ในคลิป ไอ้แนวทางไฟไหมครับ
อ๋อพี่ต้อง add ไลน์มันเป็นสินค้าออนไลน์พี่ต้อง add ไลน์ add ไลน์เบอร์เนี้ยพี่ขอเป็นเพื่อนทางไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็จะเห็นสินค้าพี่ทักความว่าสนใจจำปาป่าไม้ไผ่ พี่พิมพ์เข้ามา add ไลน์ก่อนแล้วพี่ก็พิมพ์ว่าพอเห็นไลน์แล้วพี่ก็พิมพ์คำว่าสนใจจำปาป่าไม้ไผ่พี่ได้เห็นสินค้าพี่ได้เห็นราคาพี่ได้เห็นหลากหลายเลย พี่ add ไลน์นะครับ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวรออยู่ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวหาทางออกครับหาทางออก ชิดซ้ายทางออกครับผมออกแล้วนะฮะ